สวัสดีครับนักเรียน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อที่ 1.7 เรื่องอนุกรมสลับและการลู่เข้าสัมบูรณ์นะครับ ประเด็นนี้จะไปเน้นที่อนุกรมชนิดที่เป็นพจน์บวกลบบวกลบสลับกัน ซึ่งเขียนอยู่ในรูปของอนุกรมได้ดังนี้นะครับ เป็น 2 แบบนี้ลบ1กำลัง k บวก1 ak เนี่ยจะเป็นลักษณะของพจน์คี่เป็นบวกนะครับ พจน์คี่พจน์ที่ 1 3 5 7 9เนี่ยจะเป็นบวกนะครับ พจน์คู่เป็นลบนะครับ หรือเขียนอีกอย่างหนึ่งนะครับลบ1กำลัง k เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ในรูปของพจน์คี่เป็นลบ แต่พจน์คู่เป็นบวกนะครับ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็คืออนุกรมสลับเหมือนกันนะครับ และวิธีการทดสอบอนุกรมสลับก็จะแตกต่างไปจากเรื่องก่อนหน้านะครับ บางทีเราอาจจะสับสนนะครับ แต่อาจารย์เน้นย้ำว่าถ้าเราเรียนเรื่องการทดสอบอนุกรมสลับ เราจะต้องใช้การทดสอบอนุกรมสลับ เฉพาะอนุกรมที่มีพจน์สลับเท่านั้นนะครับ อย่าเอาไปใช้ในเรื่องก่อนหน้านะครับเน้นย้ำว่าจะต้องมีพจน์ที่สลับบวกลบกันเท่านั้นนะครับสำหรับหลักการในการทดสอบอนุกรมสลับนะครับ หรือ alternating series test นะครับ ไม่ยากนะครับ จะมีในหัวข้อ test อยู่ 2 หัวข้อตามหนังสือนะครับ ตามหนังสือหน้า 43 โดยที่ว่าถ้าเขาให้อนุกรมสลับมาแบบเนี้ย เราเอาพจน์ ak เอาแค่ ak นะ ไม่ต้องไปสนใจตัวที่เป็นลบ1ยกกำลัง k นะครับ เอาแค่ ak เนี่ยมา test limit นะครับ มา test limit หาค่าลิมิตของ ak เมื่อ k เข้าใกล้บวก infinity ถ้าเกิดมีผลลัพธ์เท่ากับ 0 เราสรุปได้ทันทีว่าอนุกรมลู่เข้านะครับ แต่เผอิญว่าในหนังสือนะครับ เขาให้ test 2 ประเด็นก็คือประเด็นที่2เนี่ยจะ test ว่าเป็นลำดับลดหรือเปล่านะครับ พูดง่ายๆว่าค่าของลำดับเมื่อขยับออกไปเนี่ยจะมีค่าลดลงหรือเปล่านะครับ ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเมื่อเรา test ข้อที่ 1 ได้แล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่ของโจทย์เนี่ยพอข้อ 1 มันถูกนะครับ พอข้อ 1 มันถูกเนี่ยมัน test แล้วมันลู่เข้า ข้อ2เนี่ยแทบไม่จำเป็นต้อง test เลย เพราะมันจะต้องถูกอยู่แล้วนะครับ โดย 99.99% เนี่ยข้อ 2 มักจะถูกเมื่อข้อ 1 ถูก ดังนั้นณที่นี้นะครับ อาจารย์จะให้เรา test แค่ข้อ 1 อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ข้อ 1 อย่างเดียวนะ เวลาสอบก็เช่นกันนะครับ เวลาจะตรวจก็ตรวจแค่ test ข้อ 1 พอนะครับ แค่นี้ก็ได้คะแนนเต็มแล้วนะครับ ข้อ 2 ก็ละเอาไว้ไม่ต้อง test ตามนี้นะครับ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างสังเกตว่าโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับอนุกรมสลับก็ต้องมา test ที่มีอนุกรมสลับแบบนี้ นะครับ ก็วิธีง่ายๆบอกไปแล้ว ใช้ข้อ 1 test เท่านั้นก็คือการหาลิมิต ak ทดสอบเลยนะครับ เนี่ยคือ ak ใช่ไหม ak เพราะฉะนั้นเราก็ทดสอบลิมิตของ ak ก็คือลิมิตเมื่อ k เข้าใกล้ บวก infinity ของ 1 ส่วน k ซึ่งมีค่าเท่าไหร่เมื่อแทน k เป็น infinity 1 ส่วน t ก็เป็น 0 พอได้ 0 เนี่ยสรุปได้เลยว่าอะไร อนุกรม ลู่ เข้า จบนะครับ ง่ายไหม นะครับ ง่ายๆนะครับ อนุกรมสลับเนี่ยเวลาเจอในข้อสอบนะครับ ต้องทำให้ได้เต็มนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยนะครับ โอเค ต่อไปตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่ 2 ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ นะก็ไปดูที่โจทย์ว่า ak คืออะไร ak คือพจน์นี้ ak นะครับ เพราะฉะนั้น test limit ของ ak test limit ของ ak เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานของการหาลิมิตเมื่อ k เข้าใกล้ infinity นะครับ สำหรับข้อนี้ ดีกรีของเศษเป็น 1 ดีกรีของส่วนเนี่ยถ้าเมื่อเรากระจายเข้าไปคูณเนี่ยดีกรีของส่วนสูงสุดจะเป็น 2 ใช่ไหมดีกรีส่วนมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ของมันเนี่ยนะครับจะเทียบเท่ากับ infinity หรือเปล่า ไม่ใช่ มันจะเหลือประมาณว่าลิมิตของ k หารด้วย k กำลังสองตัดกันก็เหลือ 1 ส่วน k ใช่ไหมมันก็ได้เป็นลิมิตของ k เข้าใกล้ infinity ของ 1 ส่วน k เป็นอะไร 0 อีกแล้วนะครับนะ ได้ 0 อีกแล้วก็สรุปได้เลยว่าอนุกรมเป็นยังไง อนุกรมลู่ เข้านะครับหรือ convergent นะครับ converge นะครับ ง่ายๆแค่นี้แหละนะครับ การทดสอบอนุกรมสลับนะ ข้อ 3 ข้อ 3ทำวิธีเดิม หา ak คือตัวนี้ test limit k เข้าใกล้บวก infinity นะครับ ของ k ลบ1หาร k วงเล็บ k บวก1นะครับ ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมอะดีกรีส่วนมากกว่าเศษก็ตอบเลยว่าเป็น 0 นะครับ 0 เพราะฉะนั้นสรุปว่าอนุกรมเป็นยังไง ลู่เข้า นะครับง่ายๆผ่านเนาะโอเคไม่ทันย้อนกลับไปดูได้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อไปคือการลู่เข้าสัมบูรณ์ การลู่เข้าสัมบูรณ์เนี่ยนะครับก็เอาไว้ใช้กับอนุกรมสลับเช่นกัน ทีนี้มันจะมีนิยามบอกอยู่ว่า นะครับนิยามคือกฎของมันนะครับคือสิ่งที่เราต้องยึดถือห้ามเปลี่ยนแปลง เราจะบอกได้ว่า อนุกรม UK เนี่ยนะครับอันนี้คือพจน์ของการกระจายเนาะ จะลู่เข้าสมบูรณ์ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้า ใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไปแล้วเนี่ย แล้วเทสออกมาว่ามันเป็นลู่เข้า เราก็จะสรุปได้เลยว่ามันเป็น อนุกรมที่ลู่เข้าสมบูรณ์นะครับพูดง่ายว่า มีอนุกรมอันหนึ่งโผล่มาปุ๊บอนุกรมสลับ ตัดเครื่องหมายสลับทิ้งนะครับเหลือแต่พจน์ที่เป็นพจน์บวกเพียวๆเนี่ยนะครับแล้วทดสอบด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่ ผลลัพธ์ออกมาเป็นลู่เข้าเราสรุปได้ว่าเป็น อนุกรมที่ลู่เข้าสมบูรณ์นะครับ แต่อีกประเด็นหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า เราใส่ค่าสมบูรณ์ไปแล้วเนี่ย เทสออกมานะครับใส่ค่าสมบูรณ์แล้วเทสออกมา ผลลัพธ์เป็นลู่ออก ผลลัพธ์เป็นลู่ออกแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิด test แบบไม่ใส่ค่าสมบูรณ์ test แบบ วิธีการทดสอบแบบอนุกรมสลับนะ test แบบอนุกรมสลับ จากโจทย์เดิมๆเลย แล้วปรากฏว่าลู่เข้านะครับ อีกครั้งนะใส่ค่าสมบูรณ์ test ออกมาลู่ออกแบบไม่ใส่ค่าสมบูรณ์ test ออกมาลู่เข้าเราจะสรุปว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมลู่เข้าแบบมีเงื่อนไขนะครับลู่เข้ามีเงื่อนไข นะครับ โอเคภาพเป็นอย่างนี้เนาะทีนี้ดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็จะถามว่าจงแสดงว่าอนุกรมต่อไปนี้ลู่เข้าสมบูรณ์ลู่เข้ามีเงื่อนไขหรือลู่ออก นะครับมีอยู่3 point ที่เขาถามนะครับว่าเป็นอะไร ทีนี้เมื่อโจทย์มันถามเกี่ยวกับลู่เข้าสมบูรณ์เราก็ต้องควรจะ test แบบลู่เข้าสมบูรณ์ก่อนโดยใส่ค่าสมบูรณ์ลงไปใน พจน์นี้นะครับพจน์ UK ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเราจะได้ว่า ค่าสมบูรณ์ของ UK เนี่ยมันก็คือเศษ1ส่วน5กำลัง k ถูกไหม นะครับตัดไอ้พจน์เนี่ยทิ้งไปเลยเพราะค่าสมบูรณ์ทำให้เป็นบวกอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็มาลองมาเทสดูว่าเฮ้ย ไอ อนุกรม1ส่วน5กำลัง k เนี่ย นะครับ มันลู่เข้าหรือออก ก็ต้องย้อนกลับไปความรู้เก่าว่าหน้าตาอนุกรมเนี่ยควรใช้อะไรเทสนะครับคงจำกันได้เนาะ5ยกกำลัง k เนี่ยเป็นอนุกรม เรขาคณิต ใช่ไหม เรขาคณิตหรือถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองกระจายก็ได้กลายเป็น1ส่วน5บวก1ส่วน5กำลัง2บวก1ส่วน5กำลัง3เนี่ยบวกไปเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าอนุกรมเรขาคณิตซึ่ง หลักการดูว่าอนุกรมเรขาคณิตจะลู่เข้าหรือออกดูจากอะไรดูจากค่าสมบูรณ์ของ r r คือพหุคูณหรือตัวคูณร่วม ซึ่งตัวคูณร่วมนี้คือ1ส่วน5มันมีค่าน้อยกว่า1ก็สรุปได้เลยว่ามันลู่ เข้านะครับจำไม่ได้ย้อนกลับไปทบทวนนะ โอเค เมื่อเราใส่ค่าสมบูรณ์แล้วเทสออกมาผลลัพธ์เป็นลู่เข้าเราสามารถสรุปได้เลยว่าอนุกรมในข้อ1เนี่ย ลู่เข้าสัมบูรณ์ นะครับลู่เข้าสัมบูรณ์ นะครับ ใครฟังรอบแรกไม่เก็ตย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะครับ โอเคเนาะ ต่อไปข้อที่2ข้อที่2ข้อที่2นะครับก็เป็นอนุกรมสลับเช่นกันแต่อยู่ในคำถามที่ว่าลู่เข้าสมบูรณ์ลู่เข้ามีเงื่อนไขหรือลู่ออกนะครับดังนั้น สิ่งแรกที่ต้องทำคือหาตัว ค่าสมบูรณ์ของ UK ออกมาก่อนนะครับก็จะได้ว่าเหลือ1ส่วน 3K ใช่ไหม ต่อไปมาเทสว่าเฮ้ย อนุกรม1ส่วน 3K มันคืออนุกรมอะไรคุ้นไหม อนุกรม1ส่วน k เนี่ยคืออนุกรมฮาร์โมนิก นะครับเป็นฮาร์โมนิกเนาะ เป็นอนุกรมฮาร์โมนิก ซึ่งเราสรุปได้เลยว่าถ้าเป็นอนุกรมฮาร์โมนิกมันลู่อะไร ลู่ออกนะครับลู่ออก แต่เพิ่งสรุปประเด็นทั้งหมดว่าผลลัพธ์เป็นลู่ออกไม่ใช่เพราะอาจารย์บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเรามา test ดูนิยามนะ test ว่า อนุกรมค่าสมบูรณ์เนี่ย ลู่ออกเราต้องมา test ต่อว่าเฮ้ยถ้าเกิดตัวดั้งเดิมมันอ่ะจะลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับถ้าเกิดลู่เข้าจะตอบว่าลู่เข้าแบบมีเงื่อนไขแล้วถ้าเกิดว่าลู่ออก test อันนี้ก็ออก test อันนี้ก็ออกก็ถึงค่อยสรุปว่าเป็นอนุกรมลู่ออกนะครับ โอเคต่อนะ มา test แบบปกติการ test แบบปกติก็คือการใช้ alternating series test หรือ test อนุกรมสลับ test อนุกรมสลับก็สนใจแต่พจน์อะไร AK ใช่ไหมซึ่ง AK ตรงนี้คือ1ส่วน 3K ถูกไหมเราก็ test แบบอนุกรมสลับนะ ใช้อนุกรมสลับ test นะครับ ก็จะได้ว่าลิมิตของ 1 ส่วน 3k เมื่อ k เข้าใกล้บวก infinity ได้อะไร ได้ 0 พอได้ 0 ก็สรุปได้เลยว่าอนุกรมลู่เข้านะครับ ก็จะกลายเป็น 2 ประเด็นก็คือค่าสัมบูรณ์ลู่ออก แต่ test ปกติลู่เข้า ดังนั้นสรุปคำตอบคืออนุกรมลู่เข้ามีเงื่อนไขนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวอย่างของอนุกรมที่สัมบูรณ์ อนุกรมลู่เข้ามีเงื่อนไข แล้วก็อนุกรมที่ลู่ออกเป็นยังไงนะครับ ก็ได้รู้กันแล้วนะครับ ก็จบนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับ ประเด็นต่อไป คือการทดสอบโดยอัตราส่วนสำหรับการลู่เข้าสัมบูรณ์นะครับ อันนี้เป็นอีก test หนึ่งนะครับ ที่ประยุกต์จากการทดสอบอัตราส่วนครั้งก่อนที่สอนไปแล้วนะครับ แต่ตรงนี้เราเอามาใส่ค่าสัมบูรณ์นะครับ เลยมีชื่อว่า absolute ratio test นะครับ absolute ratio test นะครับ โดยการใส่ค่าสัมบูรณ์ลงไปนะครับ ในการหาอัตราส่วนของพจน์ uk บวก1หารด้วยพจน์ uk นะครับ คงจำกันได้นะครับ ที่จะมี 3 เงื่อนไขเหมือนกันเลย ถ้าผลลัพธ์ออกมาค่าโลน้อยกว่า 1 สรุปได้เลยว่าเป็นลู่เข้าสัมบูรณ์นะครับ ถ้ามากกว่า 1 หรือเท่ากับบวก infinity ผลลัพธ์สรุปได้เลยว่าลู่ออกนะครับ แต่ถ้าเท่ากับ 1 ยังสรุปไม่ได้ต้องใช้วิธีอื่น ทดสอบต่อไปนะครับ มาดูตัวอย่าง โจทย์ถามว่าจงทดสอบอนุกรมต่อไปนี้ว่าลู่เข้าสัมบูรณ์หรือลู่ออกนะครับ ข้อนี้ไม่ได้ถามเกี่ยวกับว่ามีลู่เข้าเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ เราเอาแค่ประเด็นตรงนี้เนาะ เพราะเราจะใช้การทดสอบแค่ absolute ratio test มา test เท่านั้นนะครับ สังเกตว่า absolute ratio test เนี่ย เมื่อใส่ค่าสัมบูรณ์ลงไปในอนุกรม พจน์ที่เป็นพจน์สลับนะลบ1ยกกำลัง k หรือ k บวก1เนี่ย มันจะไม่มีผลอะไรเลย เพราะค่าสัมบูรณ์มันทำให้ค่าตรงนี้เป็นบวก ดังนั้นเราจึงต้องให้ uk เนี่ยก็คือพจน์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับลบ1ยกกำลังนะครับ และพจน์ที่เป็น uk บวก1ก็คือพจน์ที่เปลี่ยนจาก k เป็น k บวก1นะครับ เป็น k บวก1บวก1ก็เป็นบวก2นะครับ อย่างนี้ แล้วก็แทนค่าในสูตรของการหาโล โลก็คือลิมิตของ k เข้าใกล้บวก infinity ของ absolute uk บวก1ก็คือ5กำลัง k บวก1หารด้วย k บวก2 fac จริงๆมันหารด้วย uk ใช่ไหมหารด้วย uk แต่ uk เป็นเศษส่วน การหารด้วยเศษส่วน เรามักจะใช้เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนนะครับ กับเศษเป็นส่วน แบบนี้ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาเคลียร์ตรงนี้ว่ามันตัดอะไรกันได้บ้างนะครับ ต่อไปแยกนะครับ แยก 5 กำลัง k บวก 1 เป็น 5 กำลัง k คูณกับ 5 กำลัง 1 ใช่ไหม นะครับ ส่วนพจน์ล่างนะครับ มันเป็น k บวก 1 เอ้ย โทษที k บวก 2 แฟก ดังนั้นเนี่ยหลักการของแฟกก็คือลดไปทีละ 1 นะครับ ก็จะกลายเป็น k บวก 2 k บวก 1 k บวก 0 k ลบ 1 แฟกไปเรื่อย แต่เราลดแค่พอที่จะไปตัดกับตัวนี้ได้ นะครับ ดังนั้นจึง แยกออกเป็น k บวก 2 k บวก 1 แฟกก็พอนะครับ แล้วตัวบนก็เป็น k บวก 1 เอาไว้ตัดกับตัวล่าง ข้างล่างก็เป็น 5 กำลัง k โอเค ต่อไป ตัดพจน์ที่เหมือนกันทิ้งปึ้ง สุดท้ายก็จะเหลือแค่ absolute 5 หารด้วย k บวก 2 absolute 5 หารด้วย k บวก 2 ซึ่ง take limit เมื่อ k เข้าใกล้ infinity ลงไปก็จะกลายเป็นส่วน infinity ซึ่งมีค่าเป็นอะไรเอ่ย มีค่าเป็น 0 ถูกไหม เมื่อมีค่าเป็น 0 หลักการมันว่าไง เมื่อโลเป็น 0 หลักการมันบอกว่าถ้าเกิดโลน้อยกว่า 1 ก็สรุปได้เลยว่าอนุกรม ลู่เข้าอะไรเอ่ย สัมบูรณ์นะครับ สัมบูรณ์ โอเคนะครับ อนุกรมลู่เข้าสัมบูรณ์ นะครับ นะคงเข้าใจนะ โอเค ต่อไปตัวอย่าง ที่2นะครับ น่าจะเป็นตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องนี้แหละนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ ก็คำถามเดิมก็คือถามว่า จงทดสอบอนุกรมว่าลู่เข้าสัมบูรณ์หรือลู่ออกนะครับ ลู่เข้าสัมบูรณ์หรือไม่ก็ใช้ absolute ratio test นะครับ ก็อันดับแรกก็คือให้ uk ก็คือพจน์ที่เนี่ยที่ให้มาเนี่ย3กำลัง k หารด้วย k กำลัง2และ uk บวก1ก็คือพจน์ที่เปลี่ยน k เป็น k บวก1นะครับเป็น k บวก1ต่อไปนะครับก็มาหาค่าโล โลก็คือลิมิตของ k เข้าใกล้บวก infinity ของ absolute uk บวก1นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนของ uk ก็กลายเป็น k กำลัง2หาร3กำลัง k นะครับ ขั้นต่อไปก็มา แยกออกแล้วก็มาดูซิว่ามีอะไรตัดกันได้บ้างนะครับ ก็จะกลายเป็นลิมิตของ k เข้าใกล้บวก infinity 3กำลัง k คูณ3คูณ k กำลัง2หารด้วย k บวก1ข้อนี้ไม่มีแฟกเนาะก็คิดธรรมดาเลย ซึ่ง 3 กำลัง k เนี่ยนะครับเป็นไงกัน ตัดกัน และ พจน์ล่างนะครับพจน์ล่าง พจน์ล่าง พจน์ล่างได้อะไรเอ่ย พจน์ล่าง อ๋อโอเคลืมไปนะครับสิ่งที่เห็นตรงนี้คือมีเลข3เหลือถูกไหมก็กลายเป็น 3k กำลัง2พจน์ล่างก็ดีกรีสูงสุดเป็น k กำลัง2ดังนั้นเนี่ยเมื่อหาลิมิต k ที่เข้าใกล้ infinity แล้วดีกรีเศษกับส่วนเท่ากัน นะครับมันก็จะเหลือเพียงแค่ค่าคงที่ที่คูณอยู่หน้า ดีกรีเศษกับส่วนเท่านั้นเพราะฉะนั้น ตรงนี้ลิมิตผลลัพธ์ออกมาคืออะไรคือ3นั่นเอง ซึ่ง3มีค่าเป็นยังไงมากกว่า1มากกว่า1เพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่าจากหลักการ absolute ratio test ว่ามันเป็นอนุกรม ลู่ ออกนะครับถ้ามากกว่า1ลู่ออก นะครับ โอเค ก็จบนะครับสำหรับหัวข้อที่ 1.7 นะครับใครไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับแล้วก็ไปฝึกฝนทำให้คล่องนะครับก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ